ดูเจริญหูเจริญตาเลยนะ
ร้านไข่ไก่วันนั้นอยู่ไหน
นู่นทางนู้น
ปิด ครับปิดครับ
รู้แล้วแต่ว่า
ร้านนู้นน่ะไม่ขาย
มันมี มาดูอะไรกันเนี่ยมาดูอะไรกัน
เคยเห็นแต่พม่าไอ้ไข่มุงนะคะวันนี้มีพม่ามุงนะคะ อันนี้คือสภาพนะคะ
แจกมาก
สภาพนะคะนี่คือที่พักอาศัยนะคะดูนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวฝากรถด้วยนะ การวิ่งกันมา
สวัสดีครับจากข้างหลังผมนะครับจะเป็นร้านที่ เป็นเป้าหมายที่สายเราเข้าไปซื้อของนะครับ เพียงแต่ว่าพอเราเข้ามาจุดโจมเนี่ยเขารู้ตัวแล้วเขาก็ปิดร้านทันที ทีนี้จัดหางานไม่มีอำนาจเพียงพอที่จะเข้าไปตรวจค้นร้านนะครับ ผมได้ประสานงานไปกับตำรวจแล้วให้ตำรวจมา แล้วก็ให้ทางตำรวจนะครับ จะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะทำการอย่างไรต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นร้านที่อยู่ข้างหลังโฮมนะครับ แล้วก็หลักฐานแล้วจะมีกล้องก็จะมีในคลิปวิดีโอนะครับ จะมีอยู่นะครับ มีคลิปวิดีโอแล้วก็ขังตัวเองอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้ทาง เจ้าพนักงานตำรวจเดินทางมาถึงนะครับ แล้วก็จะ ดูว่าตำรวจจะมีความเห็นอย่างไรนะครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นทางเจ้าหน้าที่จากจัดหางานนะครับ ได้ลงมาในพื้นที่แล้วนะครับ ก็ต้อง รอหลักฐานรอว่าเจ้าหน้าที่จะว่าอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยว รอโอมหน่อยนะครับ
ถ้าเป็นที่เรา ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าก็ต้องมาค้น เราไม่มีต้องหน้า ผิดถ้าผิดเข้าไปนะจะโลกเลยผิด157ด้วย
จ๋าพี่เพชร พอมาถึงแล้วทีเนี้ยคือเราได้คลิปวิดีโอได้อะไรมาเรียบร้อยแล้ว แต่พอเราบุกปุ๊บแม่งปิดประตูเลยทีนี้พอจะปิดประตูปุ๊บอำนาจของจัดหางานมันก็หมด แต่ผมได้โทรตามตำรวจนะพี่เดี๋ยวตำรวจมา จ้ะ อ่ามีเวท ต่างด้าวอยู่ในร้านครับ ใช่ครับใช่ครับ ตำรวจกำลังเดินทางมาครับ ใช่ ครับครับ ครับ อ่า แต่ข้างหลังมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้สาย จะให้ทีมงานเข้าไปดูให้ครับ ไปอ้อมไปข้างหลังเนี่ยมีทางหนีไหม ครับไปดูที่หลังตึกเนี่ยมีทางหนีไหม ครับครับไปดูข้างหลังมีทางหนีไหม ครับผมครับครับ จ้าจ้า ดูว่ามีทางออกไหมนะ ตม
ที่ตามตำรวจมาแล้วใช่ไหม
ตามนะครับตามนะ ตมสมุทรสาครตมสมุทรสาคร นะครับข้างหลังเราอยู่นี่นะครับตอนนี้เราให้คนของเรานะครับไปดูแล้วว่าข้างหลังมีทางหนีหรือไม่ครับ เออ ครับรอง ครับป่าตอนนี้ผมอยู่ที่เป้าหมายกับจัดหางานแล้วทีนี้เราได้เข้าไปแล้วไปซื้อสินค้าล่อซื้อแล้วก็มีคลิปหลักฐานวิดีโอ แต่พอจัดหางานมาถึงปุ๊บ เขาล็อกประตูพอล็อกประตูแล้วจัดหางานเข้าร้านไม่ได้ ผมประสานท้องที่ไปแล้วท้องที่กำลังมาแล้วก็ ก็เลยโทรถามรองว่ารองจะเอาอย่างไรดีกรณีที่ว่าเราจะเป็นต้องเข้าไปในร้าน ตลาดกลางกุ้งครับ ใช่ จะเป็นคนมอญครับเปิดร้านขายของครับ ขายของชำครับร้านใหญ่โตมากเลยใช่
เนี่ย มันทะลุออกทางนู้นได้เนี่ย
ฮะ
อ๋อมัน
อ่า เอสกี่คนนะตอนนี้มาจะ ทั้งหมดกี่คนที่หนีเคาน์เตอร์
อยู่เคาน์เตอร์แค่คนไอ้สองคน
อยู่เคาน์เตอร์สองคนแล้วทำงานอยู่
สองสามเคาน์เตอร์สองคนแล้วก็ตรงนี้สองคน
สี่คนครับรอง พอเรามาเนี่ยพอจะหางานมาถึงเนี่ยร้านปิดปุ๊บเลยครับมันขังตัวเองไว้ข้างในเลย ตอนเข้า มาซื้อเนี่ยตอนมาซื้อของเนี่ยเจ้าหน้าที่รออยู่ข้างนอกครับ แต่ว่า จัดหางานสมุทรสาครครับ ใช่ใช่
เป็นถนนเป็นตรง
คนไทย คนไทย ไม่มีครับคนไทยตอนนี้คือเขา ปิดแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเข้าได้ แต่คนไทยก็ไม่มีเลยในร้านมันเป็นร้านคนมอญครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มีจัดหางาน2 4 5 5 คนครับ ตอนที่โทรตามแล้วครับโทรตามมาแล้วกำลังมา ครับ ได้ครับรอง ได้ครับรองได้ครับ รองและกรณีที่ว่าขึ้นตรวจค้นตึกเนี่ยรองสามารถมีอำนาจไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้
อ๋อครับ อ๋อครับ ครับผม อ๋อครับ ได้ครับรอง ได้ครับผมรออยู่ข้างนอกครับ โอเคครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวตมมาด้วยนะครับเดี๋ยวตมมาด้วยรองผู้กำกับตม แกจับอยู่ตรงนี้ที่ไปกันนะ อ่า
ได้แล้ว
ฮะ
แต่ว่า ปิดร้านเหมือนกันหมดเลย
ไปรายงานเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหมปิดแล้ว
ไม่จุดที่ไปกันนะอีกชุดหนึ่งอะที่ไปกับ
อันนั้นยังไม่ได้
ยังไม่ได้ตัวใช่ไหม
ยังไม่ได้รายงานยังไม่ได้รายงานยังไม่ทราบ
ยังไม่ได้งาน ครับ
ดูว่าเป็นภารกิจ
ตรงนี้ดูว่าตำรวจตรงที่เขาว่าไงแต่ก็ตม ก็เดี๋ยวรองแกมา แกไปจับที่ชุดจังหวัดไปกันนะ เออแกอยู่นั่นแหละ แต่ยังไม่รู้ว่ารายงานว่าไงมั้ง ครับแต่ตอนนี้คือ ต้องรอนะครับรอแต่ผมก็มีเวลาไม่มากแล้วนะครับจุดนี้ เออผมอาจจะต้องส่งไม้ต่อนะครับเพราะว่า ผมต้องขึ้นรถตอน 17 นาฬิกานะครับเดี๋ยวรถหมดไม่ได้กลับบ้านอีก ก็สบายอีกโอ้ยเรียนกรรมที่ไป ถ้าขึ้นรถไปทางก็ต้องขึ้นเครื่องบินนะครับ นะครับแป๊บนึงนะครับผมดูตั๋วเครื่องบินก่อนว่า มันจะมีเครื่องกี่โมงนะครับ พรุ่งนี้มีประชุมแต่เช้าบริษัทเรียกตัวประชุมด่วน ก็เลยต้องบินกลับไปครับเข้าออฟฟิศ อืม เปลี่ยนกรรมเปลี่ยนกรรมมามาก ใครก็ได้โอนค่าเครื่องบินไม่หน่อย อย่างไงก็ต้องไปคืนนี้ครับ เออ แต่ไงก็ต้องไปคืนนี้ แต่ไงก็ต้องไปคืนนี้แต่งั้นเราจะต้องไปลงที่ไหน ลงเครื่องบินที่ไหนเดี๋ยวหาก่อนนะครับหาเที่ยวบินก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ หาเที่ยวบินที่ดึกที่สุด เที่ยวบิน น่าจะไปรถทัวร์ไม่ทันแล้วครับ ต้องไปเที่ยวบินแล้ว เครื่องบิน กรุงเทพกระบี่กระบี่กรุงเทพ